ไปโก้
ทางไปหน้าพี่น้องทางไปหน้าเด้อ
ไปไปไป ทางไปหน้า
ทางไปหน้าก็ลาดคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ้ยโอ้ไป
โอ้ย
จับ
ข้าวเขียวขจี
โอ้ยเขาห้างอีกให้
โอ้ย
ห้อยก็สาดเขา
นะ
เบิ้ลเขาสาดเขา โอ้ทางไปหน้า
โอ้โอ้
หน้าได้ยังงามเนี่ย ลองรักแล้ว
ดอกรักดวงมาลา
ทางไปหน้าลาดคอนกรีตทางโอ้เด้อ
แต่ก่อนยางมาที่นี่ยางเอาเขามาส่ง
ไปเดี๋ยวมาพี่เอาพี่
เอา ไปนี่ไปใส่เอ้ยนี่ไปนี่ดีกว่า
เนี่ยเราเรื่องกัน
เออ
ไปเดี๋ยวนะ
ทางนั้นมันอ้อมมันสิ
ตลาดจะบอกถนนใหญ่ ใหญ่นะต้น
เหรอ
ต้นบักปลาเพื่อนเนี่ย
แต่บ่มีหน่วย
ก็ต้นหน่อยก็ตั้ง
อ้าวสุดอยู่นี่บ่
สุดขาดมาหอดพี่แหละเหมือนงบ
เบิดงบก่อน
มันงบแล้ว ก็ตัดดอกรัก
โอ้เออ ทางวิบากวิบาก เออเออเออ
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
อยู่นะคือกัน เออ โอ้ เจ็บกระดูกเลย เออเออ เออเออ สุดยอดสุดยอด อยู่ไฮอยู่นะคือเก่า โอ้ยนกอย่างน้อนกเหยี่ยวบ่นั่น เออ แต่ก่อนถือเข่ามาส่ง ถือเข่ามาส่ง มาพอมาสุดทางนี่แหละบ่ฮู้สิไปทางใดนั่งห้องไห้ หาทางไปหน้าเจ้าของบ่ถูก นั่งห้องไห้ หมู่เพิ่นถามว่า สิไปไส ว่าสิเอาเข่าไปส่งอาลัก จักหมู่เพิ่นบอกทาง นั่งห้องไห้อยู่หม่องมุมนี่เด้
บ้าหา
<laughs> มันไปบ่ถูกเนาะ
เป็นต้นบักบา โอ้ยหน่วยเต็มต้นเห็นบ่น่ะ
อุ้ยได้ตาดีแต่เว้ย
แดงจึ้งครึ่งเลยน่ะ
ตาดีแต่
นกมันกินอยู่น่ะเห็นบ่
เออ
น่ะแดงๆน่ะหน่วยมันเลยน่ะ
เออ นกเอี้ยงกินเต็มเลย
เต็มต้น นี่พวกเรานี่
อู้นกก็เต็ม
นี่แดงเต็มต้น
ทางนก เออว่าเฮ้ยนี่บอกว่าจีนก
เนี่ย ว่ากินนก โอ้ยหางนกคุณ
เออพูด
นก
พูด
โอ้ยตัวนั้นคือดกครับตัวนั้น
ผลไม้ป่า
ว้า
เออเออเออ เออ ผู้ใดนั่นหน้าผู้ใดนั่น โอ้ย เอ้า เออ นี่แหละนั่งฮ้องไห้อยู่หม่องโค้งนี่แหละนี่ <laughs> นั่งฮ้องไห้อยู่หม่องนี่แหละ คู่น้องนี่ โอ้ยน้อง
สา
ตื่นไปละ
สาพอสาสา
นั่งฮ้องไห้หาทางไปบ่พ้อ จะสิไปทางใด
นะ
โพนขามอยู่ไสหนอ
คนหาไม่พูด
เนี่ยนั่งไกลอยู่บ่ อ้อย
หอดอยู่
เอ้ยลงหลุมค่อยๆนะเว้ย
เราของไว้
เออ
พูดกับฮอดหน้าพอหวานนี่ก่อน
นางหยัง
เอ๊ะจะไปหนีกับฮอดหน้าเฮา หน้าเฮามันยาว
บ่ คุณเด้โพนขาม
เออพูดขาอยู่พูด
เออ เฮ้ยมันคือดังแค่เหรอ เกียร์ต่ำนี่ล่ะ อ๋อ ทิวทัศน์ บรรยากาศดีดี ออกซิเจนสูดเต็มปอดเลย บรรยากาศดีแห้งอากาศบริสุทธิ์ ฝุ่น นกเอี้ยง บ่ฮู้ว่านานี่ติดทางบ่นี่อาจจะแมนเนาะนี่ เอ้เนาะ แมนเบิดบ่ ใช่
พูดแล้ว
ฝุ่นพ่นขาแม่นว่าน่ะ
พูดหลังพ้นขาหน้าหน้าใหญ่ไร
ให้เขาเจาะบาดาลบ่น่ะ เสาสีฟ้าๆน่ะนะ
ไปปะขามอนบ่
เอาไปอย่าง
ร้อยอย่างเดียวไว้นะ
<laughs>
ร้อยอย่างเดียว
หน้าโพนผู้ใดนี่ เอ้า
ไปแล้ว
เอ้าเอ้าเอ้า โอ้สมบุกสมบัน ฮึฮึ โอ้ผุนโพนขาม
นี่ครับ
นี่บ่แม่น ผุนโพนขามโอ้โพนยังใหญ่อยู่คือเก่าอยู่
นี่เขาหน้าเขา
อ๋อ อ๋อทางที่ว่ามันไอ้นี่เนาะ
นี่แหละ
เออขาไปขากลับกลับทางดำเด้อ โอ้ผุนนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเต้า อันนี้น้องผู้ใด อันนี้ก็น้องพ่อเฒ่าตัวนี้
น้องพ่อเฒ่านี่ นี่แหละเขตหน้าแดนเพิ่นนี่แม่น
เออ เลี้ยงมาเลี้ยงควายเต้า เอ้ย เออนี่บอกว่าแม่นบ่
เออแม่นแล้วแต่บอกว่า
โอ้ยน้ำเต็มเนาะ เนี่ยแต่ก่อนมาสูบปลาว้ายพุ่นปลาซิว ปลาซิวอ้าว เฮ้ยจอยมองนี่ตีนย่างไปพ้นขาม
เป็นหยัง
อยากไปเบิ่ง
บ่ไปหาต้น กระดิ่ง
อ้าวบ่ไปบ่พุ่นพ้นขามเด้อพุ่นพ้นขาม
ตายแล้วเดี๋ยวเขา
คลิปนี้ก็พาชมทงนา ทางดำนี่มันไปใส่ได้นะ
บ้านขาม
บ้านขาม
เขา
เอ้ย อย่ามาริมหลายติเล่า โอ้ยพุ่นผุงนกพุ่น อ้าวไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ โอ้ยไม่เคยนั่งไอ้นี่เจ็บดากดิ BM ก็คือบ่ใส่เบาะนะเยอะ อันนี้หน้าไผ่
ไม่ขยายจังสิ
นี่เขาปลูกหญ้า
เลี้ยงงัวปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง หน้ามันติดข้างเลย เลี้ยงหน่อยอยู่ มีชีวิต เลี้ยงงัวขายตรงนี้เลี้ยงงัว
โอ้คุณหมู่บ้าน
เอาจะเลิกแล้วทุกคนนี่ ต้องไปกรุงเทพไปได้แล้ว หาปูหาปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปหน้าตะกร้าครับ
แต่ก่อน
เอาเล่นกว้าง
จูงงัวมา จูงบ่แม่นงัวควาย ย่างมา โอ้ยทางกับบ่ใหญ่ซ้ำนี่ซ้ำ
แต่ก่อนมันก็มีทางมองนี่แต่ก่อนเป็นห้อง
เออมันเป็นห้องน้อยๆนั่นแหละ โอ้ย
สาวอ่าน
อันนี้ผักนี่หยังนี่
โบแมนผักอีตกผักเกษตร
เหรอปลาผักเกษตร
ต้นเนี่ย
นะ
เออ
นี่ต้นฟัก
สักพวกหน่อใหม่บ่วะลักหน่อใหม่บ่วะ หน่อใหม่